MrHotsia เที่ยวสะใจครับผมแนะนำร้านราดหน้ายอดผักเอ็มพายผัดซีอิ๊วสาขาพิษณุโลกครับตอนนี้ผมสั่งเขาเป็นผัดซีอิ๊วทะเล รวมมิตรพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งกินแต่ตอนนี้มาดูเขาผัดกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างน่ากินขนาดไหน ที่ผมยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าถนนพระองค์ดำนะก็อยู่ที่พิษณุโลกเป็นตลาดโต้รุ่ง ก็เมื่อกี้นี้ผมนั่งกินตรงนู้นนะครับหิวจัด กลัวว่าจะรอตรงนี้ไม่ไหวผมก็เลยสั่งข้าวหน้าเป็ดกับข้าวหมูกรอบผสมกันจานละสามสิบบาท แล้วตอนนี้ผมก็เลยเดินมา กินผัดซีอิ๊วต่ออีกหนึ่งชามนะครับ ถ้าไม่อิ่มก็กินอย่างอื่นได้เพราะอาหารที่นี่ถือว่าไม่แพงครับ
ได้ตังค์ เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบ ซีอิ๊วทะเล
ผัดซีอิ๊วทะเลรวมมิตรครับ อันนี้ อันนี้เป็นของผมครับผัดซีอิ๊วทะเลครับ
นะเอาเลยก็ได้ไปเดียว เอาของทะเลนี่ก่อน
โอ้กุ้งสดสด
ใส่เลย
ราดหน้าก็มีราดหน้าสามราดหน้าหมูสามสิบบาทใช่ไหมราดหน้าสามสิบบาทใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้ากินไม่อิ่มจะเพิ่มราดหน้า กินให้อิ่มนะครับ เดี๋ยวไปพม่าจะไม่มี อร่อยอร่อยแบบนี้ผมต้องกินตุนไว้เลยครับ
ผมรับโทรศัพท์ด้วย เนี่ย
มาแล้วครับนี่ของผมครับ MrHotsia เรียบร้อยใช่ไหมครับ ไปนั่งกินนะว่า นี่ของนี่ของผมใช่ไหม เปรี้ยวสะใจครับ โอ้โหน่ากินสุดๆถ้าไม่อิ่มผมก็จะเพิ่ม ราดหน้าอีกชามหนึ่งซึ่งราคาแค่สามสิบบาทเท่านั้นนะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้จะแพงนิดหนึ่ง สี่สิบ ราดหน้าเป็นผัดซีอิ๊วงี้นะถ้าเกิดว่าไม่ร้อนเนี่ยอย่าไปกินครับเสียลิ้น มันต้องร้อนๆหอมๆ ผมยังไม่ต้องปรุงฮะ ปรุงเดี๋ยวมันจะ ใช่ อืม อร่อย อืม ความเผ็ดนิด อืม อืมร้อน อร่อยมาก เขาผัดได้เกรียมดีมากมันออกเกรียมๆอร่อย ถูกใจครับ อืม มีกากหมูด้วย เอาราดหน้าราดหน้าหมูที่นึง ผมเพิ่มราดหน้า ยอดผักเป็นพายเส้นใหญ่ครับ อีกที่หนึ่งจะได้ชิมเลยทีเดียวครับ ผมว่าเขาเป็นเทคนิคที่นี่นะ เขาจะตักผัดซีอิ๊วออกไม่หมด เพื่อให้เศษมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะได้แบบเกรียมผสมในจานต่อไปเวลาตักให้ผมก็ตักไม่หมดนะ ทีแรกผมคิดว่าทำไมก็เอาไปผสมกับจานต่อไป ใช้กากหมูแบบ หอม มาครับ เหมือนไหมถือนะ นะครับราดหน้า จริงๆร้านเนี้ยเขาเน้นเรื่องราดหน้ายอดผัก เพราะว่า เห็นไหมเห็นไหม ต่อเป็นหนึ่งปุ๊บ ราดหน้าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
บอกแล้วนะสุดยอด หวยเนี่ยว่าเลขมาเลยครับ หอยแม่หวาน หวยแล้วมั้ง เลขหวานแล้วแต่ไม่ถูกหวยวันเนี้ย รีบหาเงินใช้ข้าวหวย
เชียร์สะใจครับ ร้อย ราดหน้ายอดผักเอ็มไพร์
หวยมันยังไม่หรอวันเนี้ย
พิษณุโลกครับ